ขั้นตอนการขั้นตอนการโยงโซ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเดินนะครับ ตัวนั้นก็เป็นตัวล็อกจะล็อกแบบนี้ ครับ แล้วก็กระบอกไฮดรอลิกอยู่นี่พอกระบอกไฮดรอลิกยิงไปมันก็ดึงตัวนี้ด้วยยิงไปหนึ่งเมตรก็ต้องดึงหนึ่งเมตรก็จะกลายเป็นสองเมตรนะครับ ขั้นตอนการดึงแบบนี้ ก็จะมีตัวอันนี้ตัวบน ส่วนตัวบนแล้วก็มีตัวล่างอีกนะครับ ตัวบนใส่นี่ตัวล่างก็ใส่ตัวนี้ มันมีตัวบนและตัวล่างนะครับเห็นไหมฮะตัวบนกับตัวล่าง ตัวล่างตัวบน มันจะมีทั้งดันไปและดึงกลับดึงกลับก็ใช้ตัวนี้หลักการตัวนี้ดึงกลับ นะร้อยขึ้นไป ตัวนี้ค่อนข้างยุ่งยากเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูที่เว็บผมกันแล้วกันนะครับ เสิร์ชหาดูว่าเว็บผมมันไหนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมไปเขียนไว้ในเว็บ เขียนเป็นแปลนนะเป็นแบบแปลนว่าทำแบบนี้แบบนี้นะครับ เพื่อเพื่อให้เข้าใจการโยงอ่ะการโยงโซ่ หรือติดตามในช่อง YouTube นะครับหรือพวกโซเชียลที่ผมเอาลงไปต่างๆก็ติดตามดู บางทีบอกอะไรไปเยอะแล้วมันแบนไง เราก็ ต้องให้ลูกค้าตรวจติดตามมาหา